สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งในซี
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งในซี พี เอส News
พี เอส News
สวัสดีค่ะ มีนากชกรสายบุตรค่ะ
สวัสดีครับ น้องเมฆพานุวัฒน์กู่ทองครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กันที่กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งภายในงานจะมีกิจกรรมประกวดชุดรีไซเคิล กิจกรรมแข่งขันเกม e-sport
และบูธกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปกันเลย
ไปกันเลย ค่ะอ่าขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ อยากให้คุณครูแนะนำกิจกรรมภายในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ของเราค่ะ
ครับก็สำหรับกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของจอมพระประชาสรรค์ปีนี้นะครับก็เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเนาะตั้งแต่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับก็คือของเทคโนโลยีนะครับจะเป็นของสาขาเทคโนโลยีนะครับก็จะมีกิจกรรมเป็นเกมเนาะนะครับเป็นเกมที่จะ ใช้จอยักษ์นะครับในวันนี้ก็สามารถร่วมแข่งขันได้นะครับต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมของ วิทยาศาสตร์มอต้นนะครับก็ได้เตรียมกิจกรรมของมอต้นเยอะแยะมากมายเลยหลายเกมนะครับเช่นเกมตะลุยอวกาศนะครับ บูธต่อไปก็จะเป็นบูธของโลกดาราศาสตร์และอวกาศนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเยอะเลย บูธต่อไปนะครับก็จะเป็นของไบโอนะครับของชีววิทยานะครับก็จะมีการพาตัด เครื่องในนะครับไปดูเครื่องในของสิ่งมีชีวิตนะครับเช่นกบนะครับก็จะมีแล้วก็เป็นเครื่องในของหมูนะครับสามารถเยี่ยมชมได้บูธต่อไปจะเป็นบูธของเคมีนะครับบูธของทางเคมีก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีของรางวัลบูธสุดท้ายนะครับจะเป็นบูธของฟิสิกส์นะครับซึ่งทางฟิสิกส์ก็โอ้โหกิจกรรมเขาเยอะมากนะครับของรางวัลก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะครับวันนี้พบกันไปแค่นี้นะครับยังไงก็เชิญชวนทุกคนนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์สัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้ครับ
ครับขอบคุณค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ท่านผอมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ครับ
ครับสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้รู้สึกยินดีแล้วก็ชื่นชมกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆเป็นวันวิทยาศาสตร์ อ่าซึ่งวันวิทยาศาสตร์เนี่ยจะตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์รัชกาลที่สี่ ซึ่งถือว่าเป็นบิดาวิทยาศาสตร์ไทย นอกนั้นก็ยัง ให้ลูกๆนักเรียน ได้ก้าวทันกับ การเปลี่ยนแปลงของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วให้ได้เรียนรู้เท่าทันได้ ฝึกปฏิบัติ แล้วก็ได้เห็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะเพื่อมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ซึ่งวันนี้โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ได้จัดกิจกรรมโดยมีภาคีเครือข่ายมาจัดนิทรรศการด้วยกันหลายแห่งหลายสถาบันอาทิเช่นวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์และภาคีเครือข่ายวันนี้ มาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้ลูกๆได้สัมผัสในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ขอขอบคุณทางกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและ ลูกๆนักเรียนโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ทุกคนครับขอให้กิจกรรมดำเนินไปได้ด้วยดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ก็อยู่กับแม่งานในการจัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ค่ะ คุณครูมีจุดประสงค์อย่างไรในการจัดงานนี้คะ
อ๋อสำหรับจุดประสงค์นะคะในการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเราเนาะก็คือเราจะมีจุดประสงค์หลักๆเลยนะคะเราจะเป็นการบูรณาการนะคะ ในส่วนของการที่ให้นักเรียนเนี่ยเกิดทักษะการคิดนะคะคิดวิเคราะห์คิดสร้างสรรค์นะคะที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราได้ ใช้ในห้องเรียนแล้วนะคะแล้วก็มาบูรณาการในการจัดกิจกรรมนี้ทุกๆอย่างเลยจะเกิดในกิจกรรมตรงจุดนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
กิจกรรมวันนี้ก็สนุกมากครับมีหลายกิจกรรมที่สนุกมากมายเลยครับพี่
แล้วชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดคะ
ก็เป็นกิจกรรมปลากระป๋องของสภานักเรียนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ กิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ฟินค่ะ ของกินเยอะมาก ความรู้แบบเป็นตามบูธอะก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ คนเยอะสุดๆ ประสบการณ์ใหม่ๆก็คือมาลองในที่นี้กันทั้งกันค่ะ
ขอบคุณครับ